ฝูงวัว กินหญ้าแพรกแล้ว หญ้าเยอะแยะมากินหญ้าแพรก กินข้างบ่อด้วยไม่กลัวตกด้วยเป็นไงล่ะเก่งปะล่ะ เก่งปะล่ะวัวกินข้างบ่อด้วยอ่ะ อันนี้คือป้าย เศรษฐกิจทฤษฎีใหม่ วัยรุ่นค่ะ อันนี้เสื้อผ้าตาเดี่ยว เศรษฐกิจทฤษฎีใหม่ มามืดเลยฝน กินกันก้มหน้าก้มตาไม่คุยเลยค่ะ คุยกับเจ้าของหน่อยชี หนูไอ้สองตัวมันยังอยู่ข้างล่างอยู่ ข้างบนก็มีไม่มากิน อีขาวก็จะออกแล้วนะ จิ๋มใหญ่แล้วนมก็ หย่อนแล้ว แมงปอเต็มเลย ร้อนว่ะ ร้อน ดูสิมันตกบ่อไปแล้วมั้งไอ้สองตัวเนี่ย เอา หมูตกใจหมด หายไปไหนพี่บังเตะปิดมิดเลย จะปล่อยให้มันอยู่ตามลำพังได้ยังไงล่ะเนี่ย ตกน้ำมาใครจะช่วยมันลึกอยู่เนี่ย ขึ้นมากินข้างบนไหม เนี่ยอย่างพี่ๆเขาเนี่ยขึ้นมากินข้างบนไหมเนี่ย ดื้อเหมือนกันนะเนี่ยวัวไม่ใช่ไม่ดื้อ ครบไหมเนี่ย ครบอยู่ เฮ้ย ข้างล่างไปกินไหมล่ะไปกินข้างล่างกันไหมล่ะ มือใหม่หัดเลี้ยงจ้า ไม่ทำอะไรวะ ในคอกกับพ่อ เห็นปะ นั่งอยู่ในคอกกับพ่อ ฝากกดไลค์กดติดตามให้สมฤทัยฟาร์มบ้านสวนด้วยนะคะ มือใหม่หัดเลี้ยงจ้า ขอบคุณค่ะ บุยบุย